สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ ผมอยู่ในเกม เอ ท่าครับ สองพันยี่สิบเอ็ด เกมคล้ายๆ Minecraft นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในไม้อยู่ในเหมืองลาวานะครับ วันนี้ผมตั้งใจจะมา มา kill monster มาสังหาร monster ลาวาครับ เพื่อที่จะเอา แร่ โอ อาร์ บี แร่ลาวาเอาไว้สำหรับไป craft ค้อนลาวา แล้วก็ อาจจะไป craft ของอย่างอื่นด้วยครับ ไอ้ monster ลาวามันจะเป็นตัว ตัวแบบคล้ายๆตัวตาล้มลุกอะครับ คือมันจะเดินโคตรอืดมากเลยครับ ไอ้ monster ตัวเนี้ยจะสังหารง่ายกว่า monster golem แล้วก็ monster obsidian นะครับ เดี๋ยวผมกำลังรอรอแล้วก็กำลัง หาตัวไอสัตว์ประหลาด monster ลาวาอยู่นะครับ อันนี้เป็นเหมืองเหมืองลาวาที่ผม ใช้ค้อนขุดแล้วค้นพบเป็นคนแรกครับ คือผมขุดลงมาใช้ค้อนขุดลงมาในเหมืองเรื่อยๆ ก็มาเจอเหมืองลาวาไออันเนี้ยครับทุกคน มันก็ใหญ่อยู่นะ มันก็ใหญ่แบบ แต่ว่าไม่ไม่ได้ถึงกับใหญ่มากครับ มันก็กว้างกว้างอยู่พอสมควร ในทุกๆห้านาทีทุกๆสิบนาทีไอ้ monster ลาวามันจะ spawn ครับ มันจะเกิด มันจะสุ่มเกิดตามลาวาอะไรแบบนี้ครับ ผมก็ต้องวิ่งหามันรอบๆเนี่ยครับ ถ้าอยู่กับที่นี้จะไม่ค่อยเจอครับ ถ้าผมอยู่กับที่แล้ว สังเกตแล้วมองหามันตรงแถวๆบริเวณลาวาจะไม่ค่อยเห็นมันครับ ก็ต้องวิ่งไปด้วยเดินไปด้วย แล้วก็คอยดูคอยสังเกตไปเรื่อยๆครับ คอยดูรอบๆ ถ้ามัน spawn มันเกิดตรงไหนก็ไปเอาดาบไป kill ไปสังหาร monster ลาวาได้เลยครับ แล้วถ้าผมโชคดี มันอาจจะ drop เอ แร่ลาวา โอ อาร์ บี ให้กับผมอะครับ เอาไว้สำหรับ craft ค้อน แล้วก็ craft สิ่งของอย่างอื่นอีกก็ไม่รู้ว่า craft อะไรได้บ้างนะ ผมก็จำไม่ค่อยได้ แต่โดยส่วนมากอะผมจะ craft ค้อนลาวามากกว่านะ ค้อนลาวาก็ต้องใช้ ต้องใช้ไอ แร่ โอ อาร์ บี ลาวาสามลูกครับ มันจะเป็นลูกกลมๆสามสามลูก แล้วไป craft กับไอ้แท่งแท่ง obsidian นะครับ มันถึงจะได้ค้อนลาวามาหนึ่งอันนะครับทุกคน ตอนนี้ผมก็กำลังวิ่งหาอยู่นะ ไม่รู้ว่ามันเกิดตรงไหนครับ ไอ้ monster ลาวาสัตว์ประหลาดไอ้ ในลาวาเนี่ยครับ เอาละครับ เจอ monster ลาวาแล้วครับ มันมาแล้ว อุ้ย มันโจมตีผมไปหนึ่งทีครับ โอ้โห หลอดอาหารผมลดเลยครับ เอาละครับ เดี๋ยวผมจะใช้ดาบ อันนี้ดาบ pink crystal ครับ ดาบ pink crystal ผมจะสังหารมันแล้วก็ ถ้าผมโชคดีมันก็ไอ้ monster ตัวเนี้ยมันก็อาจจะ drop ไอ้แร่ โอ อาร์ บี ลาวาให้กับผมอะครับ อันนี้มันไม่ drop อะครับ มัน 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 drop แต่ลูกไฟครับ ผมต้องโจมตีมันมากกว่าหนึ่งครั้งอะ น่าจะประมาณ น่าจะประมาณสามสี่ห้าครั้ง หรืออาจจะ หรืออาจจะสังหารมันมากกว่านี้ครับ มันถึงจะสุ่ม drop ไอ้แร่ โอ อาร์ บี ลาวาให้กับผมอะครับ มันจะเป็นลูก ลูกไฟกลมๆอะครับ ผมต้องสะสมให้ได้สามอันนะครับ บางทีมันก็ drop หนึ่งอัน บางทีมันก็ drop สองอันสามอัน หรือมากกว่าสามอันนะ ไอ โอ อาร์ บี ลาวา เอาไว้สำหรับ craft ไอค้อนลาวานะครับ คือมันไม่แน่ไม่นอนนะครับ แต่โดยส่วนมากมันจะไม่ค่อย drop อะครับ ไอลาวา โอ อาร์ บี ลูกกลมๆอะไรนะ ลูกไฟอะไรนะ คือผมต้องสังหารต้อง kill มาหลายครั้งครับ ไอ monster ลาวา สัตว์ประหลาดลาวาตัวเนี้ยครับทุกคน เอาละครับมันมาอีกแล้วครับ เนี่ยครับ ผมเคยบอกว่าไอ้ monster ตัวเนี้ยมันจะเหมือนตุ๊กตาล้มลุกครับ คุณ คุณผู้ชมว่า ไอ้ monster ตัวนี้มันเหมือนตุ๊กตาล้มลุกไหม <laughs> เนี่ยครับ มันไม่ drop อะไรเลย บางครั้งมันก็ drop แท่ง แท่งลาวา โอ อาร์ บี ครับ โดยส่วนน้อยที่มันจะ drop ไอ้ลาวา โอ อาร์ บี ไอ้ลูกกลมๆลูกไฟครับ แต่ช่วงหลังๆอ่ะ แอดมินมองอ่ะ แอดมินมองเจ้าของเซิร์ฟเวอร์เขาจะ อัปเดตเกี่ยวกับ monster ลาวาตัวนี้นะครับ เขาจะ เขาจะให้มัน drop อยู่สองอย่างครับ drop แท่ง drop แท่งไอ้ลาวา โอ อาร์ บี แล้วก็ drop drop ลูก ลาวา โอ อาร์ บี ลูกไฟลูกกลมๆอะครับ อันนี้ใครมัน ใครมันจะ teleport จะหายตัวมาหาผมวะเนี่ย คนอื่นเขาใช้คำสั่ง ไอ้ command ที่มัน teleport หายตัวจะมาหาผมอะครับ เขาใช้คำสั่ง command ทับ ที พี ที พี อาร์ มาหาผม แต่ผมไม่ยอมรับครับ ถ้าผมจะยอมรับครับ ผมก็ต้องกดกดทับ ที พี วาย แต่ว่าผมไม่กดดีกว่า เพราะว่าในไม้นี่ผมไม่ได้ใส่บล็อกป้องกันเอาไว้ครับ บล็อก protection ถ้าในไม้นี่ผมใส่บล็อก protection บล็อกป้องกันเอาไว้ผมก็ว่าจะยอมรับการหายตัวของคนอื่นที่จะ อยากจะมาหาผมนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ใส่บล็อกป้องกันไงผมก็เลยเดี๋ยวกลัวเขากลัวว่าเขาจะมาสร้าง เขาจะมาสร้างเขาจะมายึดไอ้ลาวาของผมไอ้ตรงนี้ผมก็เลยไม่ไม่ยอมรับในการหายตัวของคนอื่นที่จะมาหาผมดีกว่า ครับ ก็ คิวและสังหาร monster ลาวาต่อนะครับ ถ้าถ้ามัน spawn ถ้ามันเกิดมานะ ไอ้ไม้ลาวาไอ้เหมืองลาวาผมใช้ค้อนขุดลงมาในไม้ก็ มีระยะความลึกก็ก็ลึกมากๆอยู่นะครับ ก็ขุดมาหลายเมตรนะครับ ขุดมา หมื่นหกพันกว่าเมตรครับ ความลึกนะใช้ค้อนขุดลงมาในไม้ใช้ค้อนใช้ค้อนขุดลงมาในเหมืองก็ความลึกก็ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยหกสิบเอ็ดเมตรนะครับ ไอในเซิร์ฟเวอร์เนี้ยในเซิร์ฟเวอร์สกัวอีวันอะความลึกของไม้มันจะอยู่ที่ประมาณสามหมื่น สามหมื่นกว่าครับ ความลึกของไม้นะ ไอจุดสิ้นสุดของไม้ก็อยู่ที่ สามหมื่นเท่าไหร่นะเก้าร้อยเก้าร้อยสิบเอ็ดเก้าร้อยสิบสองนั่นนะครับ ไอจุดสิ้นสุดของไม้ก็ประมาณนี้ครับทุกคน แต่ผมอยู่กลางๆครับ อยู่ผมขุดใช้ค้อนขุดลงมาในไม้ก็ความลึกก็อยู่กลางๆ ตอนนี้ก็ผมก็กำลังวิ่งหาไอ้ monster ลาวาไอ้สัตว์ประหลาดลาวาอยู่นะครับ monster ตัวเนี้ยอ่อนสุดกากสุดแล้วครับในบรรดา monster ทั้งหลายแหละ <laughs> ไอ้ monster golem กับ monster ไอ้ obsidian มันยังเก่งกว่าครับ เอ๊ะแล้วอันนี้ใครมา put protection อ๋อดารารัตครับเพื่อนของผมเพื่อนที่เป็นผู้หญิง เอ่อดารารัตเขามา put ไอ ไอโลโก้ protection คือมันเป็นโลโก้ป้องกันพื้นที่ครับไม่ให้คนอื่นมาขโมยของไม่ให้คนอื่นมา ทำลายพื้นที่ของเราไม่ให้คนอื่นมาสร้างอะไรในพื้นที่ของเราอะไรแบบนี้ครับ เนี่ยครับมันเป็นโลโก้ครับโลโก้ป้องกัน เอาละครับเดี๋ยวผมจะหา monster ลาวาต่อนะครับทุกคน ไอคลิปนี้ผมจะมาเน้นเน้นคิว monster ลาวา เพื่อที่จะเอา โอ อาร์ บี ลาวานะครับ คือจะเน้นในตรงลาวาอย่างเดียวจะไม่ไปที่อื่นนะครับ จะไม่ไป map จะไม่ไปแผนที่ที่อื่น คือจะอยู่ตรงนี้อย่างเดียวครับ เดี๋ยวถ้าผมเล่นเกมแล้วอัดคลิปวิดีโอไปจนสามสิบนาทีเดี๋ยวผมจะ ตัดจบคลิปนะครับ ตอนตอนนี้ผมอัดไปกี่นาทีแล้วเนี่ย อัดไปสิบนาทีแล้วครับ เหลือยี่สิบนาทีก็เล่น <coughs> เล่น อีกยี่สิบนาทีก็จะครบสามสิบแล้วผมก็จะตัดจบคลิปเลย มันอยู่ข้างบนเปล่าวะ ข้างบนลาวาไอ้ monster อะไรเนี่ยครับ คือ monster ลาวาหรือว่าสัตว์ประหลาดลาวา มันจะสุ่ม มันจะสุ่มเกิดตามตามลาวาต่างๆครับ ผมต้องคอยวิ่งหามันตลอดนะครับ ถ้าไม่ค่อยวิ่งหามันจะไม่ค่อยเจอตัวมันนะครับ ไอ้ที่ผมเข้ามาในลาวาได้อะเพราะผมมีโล่โล่ obsidian ครับ โล่ obsidian จะสามารถเข้ามาในลาวาได้ แล้วก็โล่อีกอันนึง โล่อีกอันนึงผมไม่แน่ใจว่ามันเข้าได้หรือเปล่านะ มันเป็นโล่ไอ้แร่ แร่ที่มาจากภูเขาสีน้ำตาลนะครับ มันเป็นแร่อะไรนะ Aetherium dust ครับ แร่ Aetherium dust ต้อง ต้องเอาแร่ไป craft กับอีกแร่นึงครับ มันถึงจะ ถ้า craft ในปริมาณ ในปริมาณแบบว่าเจ็ดอันก็สามารถ craft เป็นโล่แล้วก็ เข้ามาในลาวานี้ได้ครับ ถ้าเป็นโล่อื่นโล่โล่เพชรโล่ แร่ mithril แร่ mithril มันจะเป็นแร่สีน้ำเงินครับ มันหาได้จากในไม้ในเหมืองครับ แร่ mithril โล่แร่โล่ mithril มันจะเข้าไม่ได้ครับ มันจะเข้าลาวาไม่ได้ ถ้าเข้ามาแล้วมันจะได้รับ damage จะได้รับความเสียหายครับ ตัวละคร ที่ผมกำลังบังคับอยู่เนี่ยนะครับ แล้วก็แร่ แล้วก็แร่อะไรนะ แร่ทอง แร่เมตร แร่เมตรมันจะเป็นแร่สีเหลืองๆนะครับ โล่ทอง โล่เมตร มันก็เข้าลาวาไม่ได้ครับ ถ้ามันเข้าลาวาเมื่อไหร่ตัวละครที่ผมกำลังบังคับอยู่กำลังเล่นอยู่ มันจะได้รับความเสียหายทันทีเลยครับ คือจะได้รับบาดเจ็บทันทีเลย แต่ถ้าเป็น โล่ obsidian โล่ obsidian มันจะสามารถเข้าลาวาได้ มันจะไม่ได้ไม่ได้รับ damage ครับ มันจะไม่ได้รับความเสียหาย คือถ้าผมใช้โล่อื่นนะถ้าผมเข้าไปในลาวา คือแป๊บเดียวตายครับ ไม่ถึงห้าวิตาย เอ๊ะไอ้ monster ลาวามันอยู่ไหนวะ หาตัวยากเหลือเกินช่วงหลังๆเนี่ยครับ ไอตอนผมไม่อัดคลิปมันจะค่อนข้างเจอนะ มันจะเจอค่อนข้างบ่อยนะ ตอนผมไม่อัดคลิปนะ แต่เวลาอัดคลิปปุ๊บ มันจะไม่ค่อย spawn มันจะไม่ค่อยเกิดนะครับ ไอ้ monster ลาวาอะไรเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปดูด้านล่างลาวากันเผื่อจะเจอมันครับ อ๋อ มันอยู่ด้านบนครับ <laughs> ไอเวนนี่มันอยู่ด้านบนครับ ไอเราก็นึกว่ามันอยู่แถวแถวใกล้บริเวณลาวาที่ไหนได้แม่งอยู่ตรงบล็อก stone เนี่ยครับทุกคน ไอ้ monster ลาวา ไอ้ไอ้สัตว์ประหลาดลาวา มัน drop ลาวา โอ อาร์ บี ให้ผมครับ มัน drop แร่ ลาวา โอ อาร์ บี แบบว่าลูกไฟลูกสีแดงๆ อันนี้ให้ผมครับ ไม่รู้ว่ามัน drop กี่อันนะ โอ้มัน drop สี่อันเลยครับทุกคน ไอ้ค้อนค้อนลาวานี่ craft สามลูกไฟครับ ค้อนลาวานี่ ใช้ใช้ โอ อาร์ บี ลาวา craft สามลูกไฟ แล้วก็จะได้ค้อนลาวา โอ อาร์ บี มาหนึ่งอันครับ แต่ต้อง ต้องเอาลูกไฟลูกนี้สามลูกนี้เอาไป craft กับไอ้แท่งแท่ง obsidian นะครับ แท่ง obsidian หรือว่าบล็อก obsidian มันก็จะได้จากการ kill การสังหาร monster obsidian นะครับ ถ้าโชคดี monster obsidian ที่เราสังหารได้มันก็จะ drop ไอ้บล็อก obsidian นะครับ แล้วเราก็เอาบล็อก obsidian มา craft เป็นแท่ง obsidian อีกทีหนึ่งแล้วก็เอาแท่ง obsidian เอาแท่ง obsidian สองอันเอามา craft กับไอ้ลูกไฟสามลูกลาวา โอ บี นะครับ ก็จะได้ค้อนลาวามาหนึ่งอันนะครับทุกคน อันนี้ผมค่อนค่อนข้างโชคดีมากเลยนะ ไอ ผมสังหารผมคิวไอสัตว์ประหลาดลาวาได้ มันก็เลย drop drop แร่ ลาวาอัวบีลูกไฟลูกสีแดงให้ผมอะครับทุกคน ได้มาถึงสี่อันเลย คือในบางครั้งอะถ้าผมโชคดีมากๆ มันจะ drop ห้าถึงหกอันเลยนะ ไอ้ลูกไฟลาวาโอบีอะไรเนี่ย เดี๋ยวผมจะ kill monster ลาวาตัวนี้อีกสักประมาณ สองถึงสาม ครั้งแล้วผมก็จะจบคลิปแล้วนะครับ อันนี้ผมใช้ดาบ ใช้ดาบที่ชื่อว่า ไอ้ Sword Crystal Pink ครับ Sword Crystal Pink ไอในเกมเนี้ยมันจะมีอยู่สองคริสตัลครับ มันจะมีคริสตัล pink กับคริสตัล blue ครับ คริสตัล pink คริสตัล blue ก็หาได้จากการทำฟาร์มครับ การทำฟาร์มก็ต้องไปหา หาบล็อกดินที่มันเป็นสีฟ้า แล้วก็หญ้าสีฟ้า แล้วก็ต้นไม้ frost tree ต้นไม้ frost tree มันจะเป็น ต้นสีดำๆม่วงๆครับ แล้วใบไม้มันจะเป็นออกสีม่วงๆ ถ้าทำฟาร์มก็ต้องไปหา ไปหาตามใน map ไปหาตามแผนที่หาบล็อกดินสีฟ้าครับ แล้วก็ไปหาหญ้าสีฟ้า หญ้าสีฟ้าจะได้จะได้ก็ต่อเมื่อ เรา เราวางบล็อกดินสีฟ้ามากๆ แล้วเราก็ใช้ปุ๋ยครับ ใช้ปุ๋ยใช้ bone meal กับ กับบล็อกดินสีฟ้ามันก็จะ มันก็จะ drop มันก็จะ drop ไอ้ต้นหญ้าสีฟ้าให้ครับ ถ้ายิ่งทำถ้ายิ่งถ้ายิ่งวางบล็อกสีฟ้าบล็อกดินสีฟ้าวางไว้เยอะๆ แล้วเราใช้ใส่ปุ๋ยไปเรื่อยๆ มันก็จะ drop ต้นหญ้าสีฟ้าเยอะครับ แล้วทีนี้ถ้าเราทำฟาร์มเป็นใหญ่ๆใช่ไหมมันก็จะ drop ไอ้พวกคริสตัลสีฟ้า drop พวกคริสตัลสี pink สีชมพูอะไรแบบนี้ครับ เออแล้วเราก็เอาไอ้คริสตัลเหล่านั้นนะเอามา craft เอามา craft ทำเป็นดาบ เอามา craft ทำเป็น ทำเป็นของอย่างอื่นได้ ก็ค่อนข้างหลายอย่างอยู่นะครับ ส่วนสำหรับไอ้เพชร เพชรสีฟ้ากับเพชรสีชมพูนี่ก็ต้องหาจากในไม้ครับ เพชรสีฟ้านี่จะพบได้ตั้งแต่ ในเหมือง ความลึกอยู่ที่ พันกว่าเมตรครับ ตั้งแต่พันหนึ่งเมตรเป็นต้นไปครับไอไอเพชรสีฟ้านะครับ แต่ถ้าเป็นเพชรสีชมพู ก็จะสามารถพบได้ที่ไมล์อยู่ที่ความลึก แปดพันสองร้อย เมตรอะครับ เพชรสีฟ้าจะพบได้ที่เหมือง ความลึก หนึ่งพันหนึ่ง เมตรขึ้นไป แล้วก็เพชรสีชมพูจะพบ ได้ที่ ในเหมืองความลึกอยู่ที่ แปดพันสองร้อย เมตรขึ้นไปครับ ถ้าใช้ค้อนค้อนทั่วไป ถ้าใช้ค้อนทั่วไปที่ไม่ใช่ค้อนลาวา มันจะ มันจะพบเอ diamond จะพบเพชร ค่อนข้างยากอยู่พอสมควรครับ แต่ว่าถ้าใช้ค้อนลาวากับบน map หรือว่า map ข้างบนน่ะที่ไม่ใช่ในเหมือง มันก็สามารถพบ diamond พบเพชรสีฟ้าพบเพชรสีชมพูได้เช่นกันครับ แต่ต้องใช้ความพยายามครับ ต้องใช้ค้อนลาวาขุดขุดบล็อก stone ไปเรื่อยครับ ก็นานอยู่พอสมควรนะ มัน ประมาณห้านาทีสิบนาทีถึงจะพบหนึ่งเพชรครับ พบ พบเพชรสีฟ้า พบเพชรสีชมพูถ้าใช้ค้อนลาวากับบล็อก stone ที่มันอยู่บน map นะครับทุกคน คือต้องคือพูดง่ายๆก็ต้องใช้ค้อนลาวาขุด ขุด หลายๆบล็อกครับ ขุดประมาณ โอ้ เป็นร้อยบล็อกได้ เป็นพันบล็อกได้ กว่าจะเจอ กว่าจะเจอเพชรนะครับ บางทีมันก็ใช้ บางทีก็ใช้ค้อนขุดลาวากับบล็อก stone ได้เพชรไว บางทีก็ได้เพชรช้า มันก็ไม่แน่ไม่นอนครับ มันแล้วแต่ คือถ้าโชคดีมันก็เจอไว ถ้าโชคดี ถ้าโชคไม่ดีมันก็จะเจอช้าเพชรนะครับ เพชรสีฟ้า เพชรสีชมพูอะไรเนี่ย คือใช้ค้อนลาวาขุดบล็อก stone แล้วจะได้เพชรมันจะได้ง่ายกว่าค้อนทั่วไปครับ ค้อนทั่วไปมันจะได้เพชรช้าครับ เนี่ยครับ เจอ monster ลาวาอีกตัวนึงแล้วครับ แต่ผมตั้งใจว่าจะสังหารจะ kill สามตัวนะ นับตัวนี้ตัวที่หนึ่งครับ นับตัวนี้ตัวที่หนึ่งบอกครบสามตัวเมื่อไหร่เดี๋ยวผมก็จะพูดอะไรนิดๆหน่อยๆแล้วผมก็จะจบคลิปนี้เลยนะครับ ทุกคน ทุกคนก็รอดูต่อไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้มันไม่ drop อะครับ มันไม่ drop ลาวา โอ บี ให้ผมเลย หรือว่ามันมันก็ มันก็ไม่ได้ drop แท่งลาวา โอ บี ให้ผมเลย เนี่ยครับไอ้ monster ลาวามันตายตรงเนี้ย มันตายตรง ไอ้โลโก้ protection แบบว่าป้องกันพื้นที่ครับ ผมไม่สามารถ ผมไม่สามารถใช้ดาบทำลายไอ้ไฟนี่ได้ครับ เพราะว่ามันมีไอ้โลโก้ป้องกันจากดารารัฐอยู่ครับ ดารารัฐเขามาพุทเอามาวาง เอาบล็อก เอาไอ้โลโก้ protection ป้องกันพื้นที่แบบว่าไม่ให้ใครมาทำลายครับ ผมก็เลยทำลายไอ้ลูกไฟนี้ไม่ได้ แต่ถ้าไม่มีใครมาวางไอ้โลโก้ protection นะผมก็สามารถ ทำลายไอ้ลูกไฟเมื่อกี้ได้นะ ครับ เป้าหมายต่อไปคือลาวาคิวลาวา monster ตัวที่สองครับ ผมอัดคลิปไปยี่สิบสองนาทีละ ใกล้ใกล้จะสามสิบนาทีละ เนี่ยครับ แครอทเผา ผมกิน ผมกินแครอทเผามันก็กินสองสามครั้ง ไอ้หลอดอาหารมันก็เต็มอะครับ แล้วก็หัวใจมันก็จะค่อยๆเต็ม เนี่ยครับ มันก็จะประมาณนี้เลยครับ คืออาหารจำพวกเผา อาหารจำพวกเผานี่จะหลอดอาหารจะเต็มไวกว่าไอ้อาหารที่ไม่ได้เผาครับ ไอ้พวกฮันนี่ ไอ้พวกน้ำผึ้ง หรือว่าไอ้พวกแอปเปิล หรือว่ากล้วยใน map ในเซิร์ฟเวอร์เนี้ย คือถ้ากินเข้าไปมันจะเพิ่มแค่หนึ่ง หนึ่งหลอดอาหารเองครับ <laughs> คือแบบเพิ่มช้ามากเลยครับ ไอ้กล้วยผมไม่แน่ใจว่ามันเพิ่มหนึ่งหลอดอาหารหรือสองอาหารผมก็จำไม่ค่อยได้ ไอ้มะเขือเทศ มะเขือเทศกับสตรอเบอรี่รู้สึกว่าไอ้หลอดอาหารมันจะเพิ่มแค่หนึ่ง หนึ่งช่องนะครับ ผมก็เลยแบบว่าไม่ค่อย ไม่ค่อยอยากจะพกพาเอาไปไหนสักเท่าไหร่ก็เลยพกพาไอ้แครอทเผาเอามากินแทนอะไรแบบนี้ครับ เวลา เวลาได้รับบาดเจ็บจากการตกจากที่สูงหรือว่า หรือว่าเวลาหิวแล้วหัวใจลดผมก็ใช้ ใช้แครอทเผาอันนี้กินเป็นอาหารอะไรแบบนี้ครับ หรือถ้าได้รับ damage ได้รับความเสียหายมาจาก monster โจมตีเรา monster โจมตีเราเลือดลดน้อยเลือดลดมาก เราก็สามารถกินไอ้แครอทเผานี่ได้ครับ ตอนนี้แครอทเผาผมมีอยู่เก้าสิบห้าอันนะ ไอ้ดาบ sword อะไอ้ดาบ ดาบ pink crystal เนี่ยทุกครั้งที่ผมโจมตี monster ลาวาไอ้หลอดมันก็จะได้รับความเสียหายไปทีละนิดทีละนิดนะครับ ถ้าผมถ้าผมแบบว่า ใช้ดาบ คิวสังหาร monster มากๆอะ หลอดมันก็จะลดมากแล้วผมก็ต้องเอาดาบไปเอาไปซ่อมกับ ไอ้แท่นซ่อมครับ ต้องเอา ต้องเอาแท่นซ่อมวางแล้วก็เอาค้อนตีเหล็กซ่อมซ่อมดาบอะครับ มันถึงจะไอ้หลอด ไอ้หลอดของดาบที่มันได้รับความเสียหายมันก็จะกลับมาเป็นเหมือนอันใหม่เลยครับ แล้วมันก็จะมีเลเวลของมันด้วยครับ ในตัวดาบในตัวค้อน ในตัวพั่วในตัว ของต่างๆในของในบางสิ่งบางอย่างมันก็มีเลเวลของมันนะครับ มันก็จะเพิ่ม ตามการใช้งานของเราในในการเล่นในในเกมในเซิร์ฟเวอร์เนี่ยครับ ดาบค้อนพลั่ว แล้วก็อะไรอีกนะ แล้วก็ชุดเกราะ สามารถซ่อมได้ครับ แล้วมันก็มีเลเวลของมัน แต่ชุดเกราะผมไม่แน่ใจว่ามันมีเลเวลหรือเปล่านะ ชุดเกราะเสื้อหมวก รองเท้ากางเกงโล่เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่ามันมีมันมีเลเวลในในของมันหรือเปล่า แต่ถ้าเป็นดาบค้อนพลั่วเนี่ยมันมีเลเวลของมันครับ แล้วไอผมในผมเล่นอยู่ในเซิร์ฟเวอร์นี้เล่นอยู่ในเกมนี้ก็มัน ไอตัวของผมมันก็มีเลเวล อี เอ็กซ์ พี นะครับ อี เอ็กซ์ พี level มันจะได้มาจากก็ต่อเมื่อการสร้างการใช้ค้อนขุดบล็อก stone ในไม้หรือว่าใช้ค้อน ขุดไอ้บล็อก stone บน map อะครับ หรือว่าใช้พลั่วขุดบล็อกดินบล็อกทราย อะไรแบบเนี้ยครับ บล็อกหญ้าใช้พวกขุดบล็อกหญ้ามันก็ อี เอ็กซ์ พี level มันก็เพิ่มได้ครับแต่มันเพิ่มช้าครับ ก็ต้องใช้ระยะเวลาการเล่นนานอยู่พอสมควรครับ ใช้เวลาอยู่หลายชั่วโมง อี เอ็กซ์ พี level มันถึงจะเพิ่มมาหนึ่ง level สอง สาม level อะไรแบบนี้ครับ ตอนนี้ อี เอ็กซ์ พี level ของผมสะสมอยู่ที่เท่าไหร่เจ็ดสิบหกนะครับ เจ็ดสิบหก level ผมตั้งใจไว้ว่าจะเอา จะทำ อี เอ็กซ์ พี level ให้ถึงหนึ่งร้อยนะ หนึ่งร้อย level ไม่รู้ว่าต้องต้องเล่นอีกกี่วัน <laughs> ต้องเล่นอีกกี่ชั่วโมงอ่ะครับ ผมจะสังหารใน monster ลาวาตัวนี้ตัวที่สองนะครับ ตานี้มันไม่ drop อะครับ มันมัน drop แต่ลูกไฟอย่างเดียว อะครับ ก็ ก็อ้าวมาแล้วครับไอ้ monster ลาวาตัวที่สามไอ้สัตว์ประหลาดลาวาตัวที่สามอุ้ยมันโจมตีผมครับ <laughs> เอาใช่ไหม เอาใช่ไหม ตายใช่ไหมได้เลยเดี๋ยวจัดให้ โอ้ไอตัวนี้ตายไวมากเลยครับทุกคน <laughs> ตายโคตรไวเลย เอาละครับคลิปนี้ผมก็มา มาใช้ดาบสังหารมา kill monster ลาวาตัวนี้ให้ทุกคนได้ดูประมาณนี้นะครับ แล้วก็ได้แร่ลาวา ore บีมาอยู่สี่อันครับ ก็ผมก็เล่นเล่นเกมนี้ เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้ายังไงคุณผู้ชมก็เอาไว้รอชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของผมได้ ได้ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ คลิปนี้ผมก็ลาทุกคนไปก่อนนะครับ ไปแล้วครับ